อะไรของมึงวะ
สองคนพ่อลูกนี่อะไรอีกแล้วเนี่ย
ไปเจอเมนูใหม่มา
เมนูอะไรของตัว
เมนูที่ต้องทำให้ทุกคนถึงกับพระอืดพระอมขยอกขย้อนอ้วกแตกอ้วกแตกเมนูวันนี้ก็คือ
ทำไมอ่ะ
กระดอหมาย่างดอหมาย่าง
จะบ้าละกินไม่ได้ นี่มันไก่
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงไก่
แล้วมันแปลกพิสดารเป็นกระดอหมาได้ยังไง
เราจะหลอกพ่อว่าเป็นกระดอหมาย่าง
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
โดยที่เราจะเสียบ ให้ไก่หัวใจเครื่องในเป็นแบบนี้
ไปดูมาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ใครคิดไว้เสียบได้จังไรมากดูแล้วมันพออืดพออมแดกไม่ลงเหมือนกระเจียวถอกย่างไงก็ไม่รู้ เราก็เลยจะมาทำให้แบบว่า
แกล้งพ่อเหรอ
ให้เหมือนแล้วบอกเอามาให้พ่อกินบอกพ่อเนี่ยตัวเดียวอันเดียวเลยนะ
อ๋อ เออ
หาไม่ได้เลยนะหายากมากกว่าจะได้มาเนี่ยหมานี่ต้องยืนเยี่ยวเขย่งขาซ้ายข้างเดียวด้วยเขย่งขาขวากินไม่ได้ไข่ขมพ่อมึงใจจัดนี่คือแพที่เราจะเสียบกระดอหมาย่างโอ้มันพูดได้วะกระจูหมาพูดได้วะ ไม่พูดได้วะฮัม
โอ้ยมึงพูดหมดแล้วมาได้แล้วโอ้ย
<laughs>
อ้าวมาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI CHANNEL นะคะ
ไอ้บรรเจิดยอดนักประดิษฐ์กลับมาอีกครั้ง
คนเราก็ช่างคิดเนาะ แต่พอเห็นแว็บแรกนี่มันใช่มากเลยไอ้
มันเหมือนดอท็อก
ก็จริงๆแล้วมันคือไก่ใช่ไหม
ไก่
มันมีส่วนของหัวใจ
หัวใจ
และยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นคอแล้วไข่มันน่าจะเป็นในส่วนของกึ๋น
คอ และก็ กึ๋นใช่ อร่อยเชื่อดิแต่หน้าตามอาจจะอัปลักษณ์ชาติชั่วอัปปีก็ได้
เอาเป็นว่าพ่อจะรู้หรือเปล่าไปเลยค่ะ
รู้หรือเปล่า ไปดูพิธีการทำเสียบไม้ให้หน้าตาเหมือนกันเลยดีกว่าครับไป
ลุย
เราพามาดูวิธีการถอกครับผม
จะบ้าเหรอ
นี่ครับและนี่ก็คือส่วนลำที่เราปริ้นมันออกมาเรียบร้อยแล้ว
จะบ้าเลย
คอไก่
มันคือคอไก่นั่นเอง
เรียกว่าดึงหนังแล้วกัน
ดึงหนังถ
โอ้ยทุเรศเข้าไปใหญ่เลยดึงหนัง
อกหนังมาหรอ
เอาคลิปแล้วกัน
นี่คือคอไก่ค่ะทุกคน
ดูวิธีการ
อ่ะ
กูจะพูดว่าอะไรดีวะให้มันดูไม่น่าเกลียดอ่ะ
คอไก่ปกติเรามันไม่เหมือนไงหรือว่ามันเหมือนวะ
ไม่เฮ้ยถอก
เราก็ถอก <laughs> ลอกหนัง ลอกหนังถกหนัง
ถอก ถกได้ไหม
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่เหอะ
ทุเรศไหนดูส่วนหัวขิกดิไม่ใช่หัวใจไก่
พอไหม พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเด็กจะคิดกันไปใหญ่
โอ้ย เดี๋ยวดูส่วนหัวใจไก่ชิ หัวขิกเฮ้ยหัวปลายโอ้ยหัวใจ
เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน
ถูกแล้ว
นี่
โหดูสภาพดิเนี่ย หน้าตา
เป็นไง
เดี๋ยวเรามาเสียบไม้กันเลยดีกว่า Later.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยอยู่แล้ว
แต่นี้อุปกรณ์การเสียบทำจู ก็มาแล้ว หำ
เนี่ยเราก็ต้องไปไล่เซ็นเซอร์
กระดอง ลำบากคนตัดต่อหน่อย
ไปเสียบม้วนไป
ไปเสียบเลยไปมาเข้ามาดูใกล้ๆเร็ว
เสียบลำหำของเธอเข้าไป เฮ้ย
อ๋อ
ดึกๆนี่เล็งกันนานอย่างนี้ป่ะเนี่ย
แบบประมาณนี้แหละ
เฮ้ยตากล้องแซวว่ะ เฮ้ย
คำก็เข้าไล่น้องเลยพี่ยิ้มจะทำการเสียบ หัวขีกเฮ้ยหัวใจเข้าไปแล้วนะครับ
ได้เหรอวะคลิปนี้มันได้เหรอวะตัว
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน
ดูให้เป็นหัวใจนะครับน้องๆใช่
อย่าไปคิดลึกทุกคนมันคือไก่ย่างนั่นแหละ
ต้องเสียบขวางเหรอ มันต้องเสียบขวางล็อกอะไรวะตัว
ก็ล็อกไม่ให้มันหมุนไปหมุนมาเวลาย่างอ่ะเดี๋ยวพี่โบขอตัวเสียบนะคะไก่ให้มันเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแค่ไหนนะคะรอติดตามพ่อจะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นไก่ย่างกระจูอันนี้เดี๋ยวรอดูค่ะ
นี่ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวชิมด้วย
15 minutes later.
ไปย่างกันดีฝ่าครับกับจุสจูอุ้ยโอ้โหหนักได้เรื่องเลยว่ะ จูมารู้จักไหม This is dog <laughs> เอา มาเหี้ยเอ้ยเตาไม่พอ ลงไป นี่เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เตาไม่พอไอ้ห่าเอ้ย
ดึงยาว
ไข่ไม่สุก อย่างนี้ไข่ไม่สุก
โอเค
เอาเดี๋ยวย่างหัวก่อนแล้วกัน ค่อยๆไปเรื่อย
แล้วค่อยไปย่าง
โคน
ไข่
ๆ
<laughs>
นั่นแหละ
เอ้ารอติดตามค่ะทุกคนนี่เลยโอ้โห กลิ่นหุ้ย
หอมไก่ย่างมันหอม
พอย่างปุ๊บกลิ่นมาปั๊บเลยอะ นี่ทุกคนให้พี่บรรเจิดมากโอ้โหซีดเชีย
อ้าวทำไม
ไข่แบบว่ากระเจียวไม่แบบมีสีสันเลย
ไม่ใช่
อะไรนะไก่ย่างไม่มีสีสันเลย
ไก่ย่าง
เขี่ยหัวมุมเตาด้วยเดี๋ยวเวลาวางแล้วมัน
นี่ พี่โบก็เลยต้องเอาซอสหวานมาเพิ่มสีสันให้มันดูแบบน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นไงดูดีขึ้นมาเลยเชียร์
เอาเบตาดีนมาทาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ซอสหวาน
อ๋อการผ่ามาก็ต้องมีเลือดติดนิดหน่อยทา
เนี่ ย
ชโลมไป
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ชโลมขึ้นมาอีก
พอแล้ว
พอยัง
ทาเยอะไม่เปียก นะ
ขี้เกียจเดินไปล้าง
ทาเยอะแล้วก็เปียก
โอ้โหยัง
หน้ายังไม่ถือยังไม่โดนเลยพี่โบนหน้า
เอาเหรอ
อ๋อนะ
เออ
โอ้
อุ้ย
โหไอ้เขาตา
ไปพอรอ
3 hours later.
เดี๋ยว
ไอ้ดี
ไอสัตว์ดัดด้วยแม่
ไม่เคยดู
แม่มาเนี่ย
ไม่เคยดูหอยทอดเหรอหอยทอดเขาตรงเป๊ะ
แม่มาเนี่ย แม่
ตะหลิวตะหลิว
มาเนี่ย ตะหลิวในครัวหายไปอันปะ
อ้าว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ของกูอะไร ไอ้สัตว์จ่ายไปเลย
เวลาผัดจะอร่อยตรงนะตรง
ไอสัตว์
ใครสั่งใครสอนให้เป็นอย่างเงี้ย
ไอสัตว์แล้วกระทะมันงอ ไอ้เหี้ย กูยังบอกอยู่ว่าตะหลิวแม่ตะหลิวแม่
ของในครัวไม่มีดีเลย
แม่งบุกบี้หมดแล้ว
ไม่มีอะไรดีแม้แต่เก้าอี้มึงดูดิถ้าคนไหนนะคนไหนนั่งไว้นะพระนะมันตัดขาไว้ มาดู
บ้านหายนะ
เปิด EP 1 EP ไหมให้แม่บ่นอย่างเดียวเลย EP แบบของเสียหายหมดแล้ว
เออเนี่ยกูจะด่าแม่งหมดแล้วเนี่ยหมดเลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไร
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
เฮ้ยใกล้แล้วทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวถ้ากึ่นสุกก็ใช้ได้แล้วกินได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ได้กินแล้ว หอมมาก ตอนนี้ รอค่ะรอสุกอย่างเดียวเลย
5 minutes later.
นี่มาดูตอนที่มันสุกแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไง
เหมือนเข้าไปใหญ่เลยครับ
เป็นยังไงคะ
กับ
มันคือเมนู
หัว
ดอ
ใจ
อ๋อ
คอกึน
หรือเรียกง่ายๆว่า
รวมกันเป็น
เฮ้ย
ไม่ใช่
ส้นตีนเลย
อะไรอะเจียว
เจียวหมา
เจียวหมาย่าง
อ่ะ เดี๋ยวเราไปหลอกพ่อว่ามันคือเจียวหมา
ใช่
ไป
ไปครับเราได้ จูหมาย่างแล้วเอาไปให้ คุณบิดา
พ่อหาย
เฮ้ย เดี๋ยวชี้เห็นพ่อเปล่าเห็นกล่องไหม
เห็นกล่องไหมลูก ไปไหน
ลุง ลุง ลุงเห็นตายางไหมตายาง เห็นตายางไหม สัตว์ใครเอาแขกอิสราเอลมาวะนี่ เกิดมาเคยเจอป่ะกระจูหมาย่าง นี่
เอาไปข้างนอก
นี่ นี่ ลำซิวลึง หัวขิก
อะไรของมึงวะ โอ้ย
ออกไปชิมข้างนอกออกไปชิมข้างนอกนี่ครับ และนี่ก็คือ ตัวเดียวอันเดียวของหมาที่บ้าน
แล้วมันจะกินได้ไงแล้วมันไปเอามาได้ไงบ้า
ก็มันยืนเยี่ยวตะแคงขาข้างหนึ่งนี่เอามีดล้อออกมาเลย
ไอ้ยิ้มว่าไม่ใช่หรอกมึงบ้าเปล่ามันจะมาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวนี้พ่อค้าเขาพิเรนอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเป็นว่าให้พ่อกินเลยดีกว่า
พ่อชิมเลยดีกว่า
พ่อชิมปลายก่อนเลยพ่อชิมหัวเลย
กระดอหมา มันก็จะฉุนๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้ล้างฉี่เยี่ยวมันพุ่ง
มันกินไม่ได้หรอก
กินให้ดู
บ้า
โอ้ ย
เป็นไรคะ
กัดลิ้นตัวเอง
เอ้า
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
เฮ้ย อร่อย อร่อยไหนๆก็อะลำกลางแล้วกันส่วนที่แข็งที่สุด ของผู้ชาย
อะไรวะ
นี่ดูดิหัวยังแดงเลยนะ ขอบคุณนะครับลูก เขาบอก เป็นไงเป็นไง
ยิ้ม
ฮะ
คอไก่
คอไก่
เออใช่
อันนี้ก็หัวใจไก่ แล้วก็กลิ่นไก่
แม่งเอ้ยแล้ว
เหมือนนะ มันเป็นการเสียบที่ทำให้ดูแบบของปกติทำให้เป็นพิสดารได้
แมว เหนียว
แต่อร่อยนะ อร่อยนะ
แต่แม่งโคตรเหมือนเลย
อ่ะอีหนู
กินแล้วหมดแล้ว ชอบอร่อย
วันนี้เขากัดแล้วนะ
ฮะ
เขากัดแล้วนะวันนี้เขาไม่อมแล้วนะ
เหรอสบายละเดี๋ยวเอาซอสเนี่ยเหลือใช่ไหม พี่ปั้นแล้วทาไว้ให้เมียพี่อมดูด
เฮ้ยออกได้
เอาไปให้พี่ชาติชิมดีกว่าไป กระเจียวหมาย่าง แม่
อะไรอ่ะ
ลำกลาง
คอนี่มันคอนะเนี่ยมี
คอวย
ไม่มี
คอวย
คอเฉย
นี่
มีกระดูกกันกลาง
อ่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
น้ำจิ้มมีป่ะ
ไม่เอาได้ไหมเพราะว่ามันติด
ติดต้อฟัน
มันคืออะไร
อ่ะแม่ทายคืออะไร
คอไก่
ดูไว้
คอไก่
เอาไปเป็นแนวทางในการย่างขายได้ แล้วก็ตั้งชื่อร้านว่าร้านหัวควาย
เฮ้ย ไหนอ่ะ
แล้วใครเขาจะเข้าร้านไหม
ใช่คนเข้าแยะ อ่ะเอาไปลองทำตามมันได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
อร่อย
อ่ะพี่ชาติชิมหน่อยสุ
เดี๋ยว
ไอ้อะไรเนี่ย คุมยากเหลือเกิน
ยิ่งกว่าโยชิอีกนะมึงเนี่ย
เจ็บแล้วเนี่ย
เจ็บไหมล่ะ
ไปเก็บ จบได้
ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
ยิ่งกว่าโยชิอีก
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเลยนะคะ นี่แหละเลิก
อร่อย อร่อย